สถานีหนองปลาดุกนะครับ ก็วุ่นวายเช่นเคยนะครับ ที่เห็นจอดอยู่ทางที่ 2 ก็เป็น รถธรรมดาขบวน 260 และเดี๋ยวจะมีขบวนรถธรรมดา 255 เข้าทางหนึ่ง แล้วจากนั้นขบวน 260 ก็จะออกจากราง 2 แล้วก็จะมีขบวน 170 เข้ามาหลีกกับขบวน 255 ที่หนองปลาดุกอีกนะครับ
ที่นี่สถานีชุมทางหนองปลาดุกผู้โดยสารที่ความประสงค์จะลงสถานีชุมทางหนองปลาดุกโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมาก่อนลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่1เป็นรถธรรมดา ที่ 255 เดินทางรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวนครับ ขบวนรถในชานชาลาที่2ออกจากสถานีชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองบางตาลเป็นสถานต่อไปครับ
ขบวน 20 ก็เคลื่อนตัวออกจากหนองปลาดุกไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีขบวน 170 เข้ามาอยู่ทาง 2 แทน และเดี๋ยวขบวน 170 นะครับ ก็กำลังจะเข้าทาง 2 หนองปลาดุก แล้วก็จะวิ่งผ่านไปเลยนะครับ
บาทจ้า10 บาททุกอย่างจ้า ป้าจ้า น้องอะไรดี เย็บทอดไหม อร่อยนะมีถุงเล็กมีถุง ไม่เต็มก็เลยเอาให้มา10 บาทเลย แค่ถุงว่า เดี๋ยวไปด้วยไหมนะ ไปนั่งเล่น กินแยกให้
ขบวน 25 ก็กำลังจะเคลื่อนตัวออกจากทาง 1 หนองปลาดุกนะครับ
รถคันนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งสถานีต่อไปครับ